ลืมตามาชำเลืองดูโลกเกิดมาเป็นทารกสามัญชนธรรมดาหากินก็โจนางนาเหี่ยวฝ่าจะได้คบเคี้ยวก็ย่างไว้ชลาฟันฟางก็จะหักหมดปากตามหัวก็จะมอง ไอ้นี่มันนกกระยางแล้วโอ้โหจะทำรีวิวอะไรอย่างนั้นนะ
ก็ตามเนื้อเพลงพี่เมื่อกี้ฮะ
ร้องไง
พอชำเลืองมาดูโลกเกิดมาเป็นคางคกตัวน้อยธรรมดา
ไปไหนแล้วโถเอ้ยไม่จริงๆเลยดาราภาพยนตร์ฮะเออเนี่ยโอ้โหไปหิ้วงั้นได้ไงพระโถเขาเป็นพระเอกภาพยนตร์แม่จริงๆเลยผ่านเออแต่งตัวหน่อยรูปหล่อเห็นไหมเล่าแม่ครับแสดงหนังก็หลายเรื่องนี่ฮะเรื่องเรื่องเรื่องอะไรนะเมื่อกี้นี่เรื่องอะไรฮะ
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็กก็แสดงด้วยนะ <laughs> แล้วโฆษณาหลายตัวท่านผู้ชมครับโฆษณาเยอะแยะเลยฮานามิ ฮานามิที่คู่กับเจมส์เรืองศักดิ์นี่เนี่ยฮานามิเลยที่ฮานามิฮานามินะฮานามินี่ ฮานามิฮานามินะ แล้วโฆษณาอีกตัวนะพัดลมโอกาวาฮะที่โยไปโยมาละเขาเลยนะฮะ ที่ใกล้พัดลมไงที่หน้าหย่นไปหย่นมาไง
ไม่ใช่เขาอันนั้นสุนัข ไม่ใช่เขาพี่
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ไม่ใช่เหรอฮะอ๋อนี่ตัวนี้ตัวนี้ใช่นั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงนะนี่นี่ครับยิ้มหน่อยนี
โทษครับโฆษณาอะไรครับ
่ ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะ <laughs> ชิ้นใหม่ฮะแต่ก็น่ารักมากเลยเดี๋ยวขอเจรจานิดหนึ่งสวัสดีครับ อันนี้เป็นภาษาส่วนตัวนะครับจะไปไหนก็แล้วแต่ต้องเกริ่นด้วยภาษาของเขาสวัสดีครับ สบายดีไหม สบายดีบ้านอยู่ที่ไหนอะ ที่ไหนนะ อ๋อนู่นสะพานควาย นี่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 สวนจตุจักร นี่ใกล้ๆนี่เองอนุสาวรีย์ อ๋อสับโชคชัยสี่
ห้วยขวาง
<laughs> แต่มันติดอยู่ริมฝีปากมันพูดไม่ออกฮะโอ้ไหนลองพูดใหม่ห้วยขวาง ขอบคุณครับ ผมอยู่ห้วยขวาง ตอนนี้ย้ายแล้ว ย้ายไปอยู่โชคชัยสี่ แล้วก็ย้ายมาอยู่สะพานควาย ปิ่นเกล้า แล้วก็ย้ายมาอยู่ตลิ่งชัน
ผมยังไม่ย้าย
อ๋อไม่ย้ายเลยเอามันไม่ย้ายอ่ะ
ย้ายไม่ไหวฮะ
เอาใหม่ฮะ
ย้ายแล้วคอผมพังแน่เลย
โอ้แต่ทำดีทำดีมากเลยนี่
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ทำเสียงอะไร
อ๋อเมื่อกี้เสียงคางคกครับ
นี่เสียงคางคกเขาฮะทำได้เยอะฮะแล้วหลานอยากฟังเสียงอะไร เอาเอาเสียงคางคกก่อนเสียงคางคกก่อนหลานฟัง อันนี้เอาเสียงเสียงกบ
เอฟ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 
ไก่ กุ้ง
ฮะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมละเออหากเธอหัวใจยังว่าง
เสียงทุ่งมาทำ
<laughs> คนไทยหัวใจลูกทุ่ง
ผิดขวดแล้วผิดขวดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
โถ่เอ้ยโอ้จริงๆผ่านเนี่ย
ไม่ถูก คนไทยหัวใจลูกทุ่ง
เอา
เอา
ไปใหญ่แล้วโถ่ไปใหญ่แล้ว
อ๋อแล้วไหนอ่ะ
อะไรฮะ
ไหน
อยู่นี่
อ๋อ อ๋อว้า
โอ้คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้วโถ่โอ้จริงไหนฮะ
โอ้ ไหน เออ
เอา
นี่มันทางไหนอ่ะ
ไหนไหนไหน
โอ้
เออ
โอ้โห
อ๋ออยู่นั่นเองอะฮะ
เอามานี่เลยเก็บเลย
โอ้ ทำไมฮะไม่
อยู่ฉันหมดเลยทุกขวด
นี่อยู่นี่ด้วย
ว้าย นี่มันยาธาตุหรือเปล่า
ไม่ไม่
โอ้ยไปหยิบหายหมดเลยอุตส่าห์ผมลงทุนเรื่องเป็นร้อย
ไม่เอางี้เมื่อกี้นี่เห็นอะไรนะเห็นอาจารย์แอดอะ
อะ ฮะ ครับ
ของอาจารย์แอด
นี่ไงฮะ
เอางี้เดี๋ยวผมขอร้องเพลงหน่อยได้ไหม
อ้าว
คุณทำรีวิวให้หน่อย
พี่จะร้องเพลงอะไร
เอาเพลงสร้างสรรค์ของอาจารย์แอดคาราบาว
อาจารย์แอ๊กก็ต้องเพื่อชีวิตละสิ
เพื่อชีวิตเนี่ย
แหม
ทำรีวิวได้ไหม
ทำได้พี่
ไหนลองทำเศร้าๆนะเพราะเพลงนี้มันเพลงเศร้า เพลงเศร้าเอ่อทำหน้าเศร้าเป็นเปล่าไหนลองทำสิเออหน้าเศร้าเออหน้าถูกหวย หวยกิน ได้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 ทำหน้าเศร้านะเพลงนี้อ๋อกีตาร์กีตาร์เก่ามาหน่อยเก่ามาหน่อย เศร้าไว้เศร้าไว้เศร้าไว้ ลืมตามาชำเลืองดูโลกเกิดมาเป็นทารกสามัญชนธรรมดาหากินก็โจนางนาเหี่ยวฝ่าจะได้คบเคี้ยวก็ย่างไว้ชลาฟันฟางก็จะหักหมดปากตามมัวก็จะมอง ไอ้นี่มันนกกระยางแล้วโถ่ จะทำรีวิวอะไรอย่างนั้นนะ
ก็ตามเนื้อเพลงพี่เมื่อกี้ฮะ
ร้องไง
พอชำเลืองมาดูโลกเกิดมาเป็นคางคกตัวน้อยธรรมดา
คนละเนื้อเลยผ่าโถไม่งั้นไม่ต้องทำแล้วเสียเพลงหมดนั่งฟังเฉยๆเลย
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
ไร้ท์คอมเมดี้ สุดยอดเลยลูกเพีย